เอาล่ะพวกเราวันนี้มาเล่นสนุกให้เต็มที่เลยนะ วันนี้เนี่ยเราจะได้เย็นชุ่มฉ่ำไปกับสวนน้ำแห่งใหม่นะ อ่าดีจังเลย พี่หมีพามาเที่ยวสวนน้ำด้วย สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ MidoriKawa caster และตอนนี้คุณอยู่กับซีในเกม Roblox นั่นเองค่ะ วันนี้พี่ซีจะพาน้องๆมาเที่ยวสวนน้ำสุดอลังการวังเวอร์เอ๊ชอบจังเลย ชอบน้ำจังเลย หลังๆอากาศร้อนเหมียวชอบน้ำมากๆเลย โอเคเหมียววันนี้ได้เล่นจนตัวเปื่อยแน่ เอาล่ะ ก่อนอื่นฉันขอเปลี่ยนชุดแป๊บนะ อ่ะฮะชุดอย่างเซ็กซี่เลย โอเคเหมียวฉันพร้อมแล้ว เราไปเล่นน้ำกันดีกว่าค่ะทุกคน ไปกันเลย เออ midori ทางนี้เนาะ โอเค ขอไปทางนี้แล้วกันค่ะ และนี่คือการว่ายน้ำแบบฟรีสไตล์นั่นเองนะคะ เออหนาวจัง หนาวอะไรเหมียวอากาศออกจะร้อนน่ะ โอ้โหสวนน้ำแห่งนี้นะคะ สวยงามอลังการเวอร์วังมากๆเลย พี่คะไปดูตรงนั้นกันดีกว่า โอเคค่ะ อันนี้มีบันไดที่ขึ้นไปนะคะ เราจะทำการขึ้นไปสไลเดอร์กันค่ะ โอ้โหนี่เลยสไลเดอร์ โอ้โห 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 สไลเดอร์ <laughs> เหมือนจะพังหรือเปล่าเนี่ย โอเค ได้เวลาไปผจญภัยแล้วละเหมียวยูฮู โอ้โห สวยงามมากเลย สนุกจังเลยเจ้านาย โอ้โห สนุกจริงๆค่ะ ดูสิ อย่างกับหลุดมิติไปเลยนะเนี่ยยูฮู โอ้โห โอ้โห ระวังนะอ้าว อ่า หัวทิ่มเลย โอเค สนุกมากๆเลย เดี๋ยวเราไปดูอีกอันนึงนะคะว่าข้างบนนั้นเนี่ยจะลื่นออกมาเป็นยังไงค่ะ เฮ้อเจ้านาย เหมียวรู้สึกหนาวแล้วนะเนี่ย อะไรเหมียวเพิ่งจะเล่นได้แค่แป๊บเดียวเอง นี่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 เดี๋ยวพาไปเล่นสไลเดอร์เวอร์วังเออกลิ้งไปแล้วยูฮู สุดยอดสนุกมากๆเลยนะคะ อารมณ์เหมือนกับว่าเราได้ไปสวนน้ำจริงๆเลยอะ โอเค ตอนนี้ขอว่ายท่าฟรีสไตล์ และนี่อะไรเนี่ยกระโดดก่อนนะคะอึ๊บอึ๊บอึ๊บยูฮู นี่เดินบนผิวน้ำได้ด้วยค่ะอุ้ยมีบ่อน้ำร้อนด้วย ขอไปแช่บ่อน้ำร้อนแป๊บหนึ่งเฮ้ยสบายจริงๆเลยนะเหมียว เออใช่แล้วล่ะเจ้านาย ฟินสุดๆเลย พี่คะสวนน้ำแห่งนี้เนี่ยสนุกมากๆเลยนะ ใช่แล้วแหละสนุกมากๆเลย เดี๋ยวเราออกไปเล่นตรงนั้นกันดีกว่า อุ้ยนี่นี่คือเห็ดนะคะ เห็ดปล่อยน้ำได้ด้วยอุ้ยละอองน้ำเนี่ยเย็นชื่นใจจริงๆเลยนะเหมียว อ่าเด๋เฮ้ยหยอยเฮ้อย่าไปมองนะ <laughs> เป็นอะไรล่ะ เออรับเครื่องดื่มอะไรไหมครับ <laughs> midori เธอหนีน่ะฉันทำไมน่ะ <laughs> อย่าไปมองนะ เออเออคุณหยอยครับ คุณหยอยควรจะไปใส่กางเกงสักนิดนะครับ เพราะว่าดูแล้วเนี่ยเออป๋อสุดๆรับไม่ได้ อะไรกันฉันใส่กางเกงสีเนื้ออยู่เธอมองไม่เห็นหรือไงเหมียวซังเอาเหรอเออหรือว่าเหมียวคิดไปเองนะนั่นน่ะสิเหมียวทำไมเธอเป็นแมวลามกอย่างนี้เนี่ยเฮ้เหมียวไม่ได้ลามกซะหน่อยใครๆก็มองออกว่าหยอยไม่ได้ใส่เสื้อผ้าเหมียวจะพูดอย่างนั้นไม่ได้นะหยอยนะเขาใส่เสื้อผ้าอยู่แต่เสื้อผ้าเป็นสีเนื้อก็เหมียวไม่รู้นี่นาอ๋ออันนี้น่าสนุกจังเลยเอาล่ะปล่อยตัวออกไปแล้วค่ะยูฮู โอ้โหสนุกจริงยูฮู ดูดิ อุ้ยสนุกมากๆเลยอะเหมียวมันแบบ ลื่นได้อารมณ์มากๆเลยอะอย่างกับเล่นไวกิ้งน่ะเฮ้อดีจังเลยสวนน้ำแห่งนี้เนี่ยเอ๊ะหยอยมาอีกแล้ว เหมียวซังไปเล่นด้วยกันเถอะไปกันเถอะหยอยเออฉันขอโทษนะที่ว่านายเมื่อกี้น่ะฉันไม่รู้มาก่อนว่านายใส่เสื้อผ้าสีเนื้อรัดติ้วขนาดนั้นเออไม่เป็นไรหรอกเหมียวซังแมวที่ไม่รู้ก็คือแมวที่ไม่รู้ถ้าแมวรู้แมวก็คงรู้นะใช่ไหมล่ะ <laughs> เอ้ยหยอยนายเป็นอะไรมาหรือเปล่าโอเคไปเล่นกันต่อดีกว่าค่ะอู้หู สนุกมากๆเลยอันนี้เนี่ยสไลเดอร์ยักษ์นะคะ อู้หู ตามมาเร็วตามมาเร็วโอ้โหหยอยแซงเราไปแล้วอ่ะอู้หู น่ากลัวเหมือนกันนะคะเนี่ยเออเออเออมันติดนะโอ้ยตอนนี้แซงมาแล้วค่ะเออเย็นสุดๆหูยสนุกมากๆเลยนะเหมียวไม่น่าเชื่อเลยนะว่าสวนน้ำแห่งนี้เนี่ยจะสนุกสุดๆแบบนี้น่ะแล้วที่สำคัญเนี่ยเพื่อนๆเนี่ยก็เล่นกันแบบสนุกมากๆเลยใช่แล้วล่ะเจ้านายเราไปเล่นตรงอื่นกันต่อดีกว่านะโอเค ดูก่อนนะคะว่ามีสไลเดอร์ตรงไหนอีกอุ๊ยอุ๊ยอุ๊ยเหมียวตรงนั้นน่ะต้องขึ้นบันไดไปเดี๋ยวเราไปเล่นตรงนั้นกันดีกว่าอ่ะไปเลยเจ้านายยาฮู ไปกันเลยนะคะ map นี้เนี่ยมันก็มีสิ่งต่างๆให้เราเล่นมากๆเลยนะคะซึ่งตั้งแต่พี่ซีเล่น Roblox มานะคะก็จะมี map สวนน้ำเนี่ยมากมายหลายอย่างด้วยกันนะอันนี้ก็เป็นอีก map หนึ่งที่พี่ซีไม่เคยได้เล่นนะคะแล้วมาลองเล่นแล้วเนี่ยก็รู้สึกว่าสนุกสนานมากๆเลยเจ้านายวันหลังพาเหมียวมาเที่ยวที่นี่อีกนะเออเจ้านายเป็นอะไรนะอ๋อฉันอยากจะนอนชมดาวตรงนี้นะเหมียวเฮ้อไม่จริงหรอกเมื่อกี้นี้เจ้านายสะดุดล้มใช่ไหมเหมียวเบาๆสิเดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหรอกไม่เห็นจะมีใครเลยเออตอนนี้เนี่ยฉันรู้สึกว่าลื่นมากๆไปดีกว่ายูฮู สนุกสุดๆหวาดเสียวเล็กน้อยถึงปานกลางเออหน้าความขมำเลยเหมียวอย่าไปบอกใครนะถ้าบอกใครไปเนี่ยอายแน่นอนเลยอ่ะอ่าไม่บอกใครหรอกเพราะเหมียวก็หน้าความเหมือนกันแล้วตอนนี้เพื่อนไปไหนหมดไปหาเพื่อนกันดีกว่าจ้ะเออเพื่อนจ๋าอยู่ไหนกันหมดเนี่ยดูเหมือนว่าเพื่อนจะอยู่ตรงจุดบันไดนั่นนะ midori ทางนี้ทางนี้นี่เขากำลังจะแข่งลื่นสไลเดอร์กันนะรีบขึ้นมาเร็วเข้าสิ อ่าเหมียวซางตามมาเร็ว เออน้องดำตามมาเร็ว โอเคค่ะตอนนี้ทุกคนก็มารวมตัวกันตรงนี้นะคะอ้าวตรงไหนล่ะอันนี้เหรอเออนำไปเลยครับ midori
เออเอออะไรกันเนี่ย
เออเออพอดีว่าพี่รู้สึกได้เลยว่า
อ้าหยอยตูดของนาย
เออหยอยเธอช่วยเอาตูดของเธอออกไปได้ไหมเนี่ย
<laughs> ทำไมก้นฉันถึงรู้สึกอุ่นๆเนี่ยเออหยอยอะไรกันเนี่ย <laughs> ทำไมเราถึงได้ติดแงกอย่างนี้
โอเคค่ะมันน่าจะติดที่พี่ซีเออไปก่อนแล้วยาฮู โอ้โหเมื่อกี้นี้นะคะชุลมุนอลเวงมากๆเลย
เออเจ้านายอ่ะทำให้เหมียวดมก้นหยอยสังตั้งนานแน่เมื่อกี้นี้ได้กลิ่นอะไรแปลกๆด้วย
เออเหมียวได้กินอะไรน่ะ
บอกไม่ออกเหมือนกันนะแต่ไม่ค่อยดีเลยวันหลังอ่ะอย่าทำอย่างนี้กับเหมียวอีกนะ
เออเหมียวฉันขอโทษนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะเอาเป็นว่าฉันจะพาเธอไปเล่นสไลเดอร์อันนี้เป็นการชดเชยความผิดแล้วกันนะ
ทำใจไม่ได้ภาพติดตาเลยนะเนี่ย
อ้าวแล้วทุกคนไปไหนหมดล่ะ
นั่นไงเจ้านายทุกคนตามมาแล้วนะ อย่าบอกใครนะ
เหมียวฉันว่าฉันไม่ต้องบอกใครหรอกฉันว่าทุกคนน่ะน่าจะได้ยินตอนเธอร้องแล้วแหละเออ midori ไม่เป็นไรนะเหตุการณ์เมื่อกี้นี้น่ะ ถึงแม้ว่ามันจะสะเทือนใจ แต่ก็ ไม่เป็นไรนะ midori
เหมียวซังเป็นอะไรหรือเปล่านะเออเล่นสไลเดอร์ดีฟ้าเออกลิ้งออกนอกลู่เลย โชคชะตาช่างไม่เข้าข้างอะไรเราเลย
เหมียวไม่ต้องร้องนะ เดี๋ยวเรา เล่นอย่างนี้ละกัน
ทำใจไม่ได้
เหมียวหยุดร้องเดี๋ยวนี้นะ
เหมียวซังทำอะไรนะหยอยไปไกลๆเลย เป็นอะไรเรามาอยู่ไกลๆหยอยสิ
เออ midori ไม่เป็นไรนะ เหมียวไม่เป็นไรนะเดี๋ยวกลับบ้านไปอ่ะจะเพิ่มปลาทูให้เป็นสองตัวเลย
เออแน่ใจนะ
เออเธอหายโกรธง่ายไปหรือเปล่าน่ะ
ไม่เป็นไรเจ้านายเหมียวหายโกรธแล้วแหละเรื่องที่มันแล้วไปแล้วก็ให้มันแล้วไปละกันเนาะแต่ว่า คงต้องจำไปจนตายเลย
โอเคนะเหมียวเธอโอเคจริงๆนะ
เออเหมียวโอเคแล้ว <laughs> ดีมากเลยเหมียวซังเมื่อกี้นี้ฉันขอโทษด้วยนะฉันไม่ได้ตั้งใจนะ
ไม่เป็นไรหรอกหยอยมันเป็นความผิดของฉันเองนี่แหละถ้าเกิดว่าตัวฉันไม่ติดตรงสไลเดอร์แบบนั้นเรื่องแบบนี้ก็คงไม่เกิดขึ้นกับเหมียวซังอะ
โอเคค่ะถ้าใครชื่นชอบแบบนี้นะคะก็สามารถเล่นได้ในลิงก์ที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยและที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และกดแชร์เพื่อแบ่งปันความสนุกให้เพื่อนๆของเพื่อนๆได้รับชมกันด้วยนะคะอย่าลืมกดติดตามจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆก่อนใครวันนี้พี่ซีและเหมียวซังกับเพื่อนๆต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคนรักนะจุ๊บๆ
นี่สล็อตเรื่องที่เกิดกับเหมียวซังวันนี้เนี่ยพี่หมีขอให้เก็บเป็นความลับนะ
หืมอะไรนะเรื่องที่เหมียวซังดมก้นหยอยน่ะเหรอ
นี่นึกว่าตาฝาดนะเนี่ยเรื่องจริงซะอย่างนั้นแน่
ขอขอบคุณภาพวาด fan art สุดน่ารักจากน้องแฟนคลับด้วยนะคะ น้องๆคนไหนอยากส่ง fan art ให้พี่ซี ก็สามารถส่งมาได้ในลิงก์ Facebook ข้อความที่พี่ซีทิ้งไว้ด้านล่างใต้คลิปเลยนะคะ ส่งกันเข้ามาเยอะๆเลย น่ารักสุดๆเลยค่ะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ เพื่อนๆจ๋าอย่าลืมกดติดตามตรงนี้นะ จะได้เป็นเพื่อนกับเหมียวไง กดเลยกดเลยมาเป็นเพื่อนกันเถอะเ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 อะดูคลิปนี้หรือยัง สนุกนะจะบอกให้ อย่าลืมแชร์คลิปให้เหมียวด้วยนะ ขอบคุณนะทุกคน